สบายดีทุกคนเด้อเนาะมื้อนี้พบกันอีกแล้วกับช่อง ama pkp Channel เนาะ ตอนนี้พวกเรามาพบกันในป่าคือเก่าเนาะในป่าในไห่เก่าของ ของชาวบ้านคือเก่าเนาะตอนนี้เราอยู่ป่าใหญ่แล้วก็อยู่เทิงอยู่เทิงไห่เก่าของชาวบ้านนะทุกคนแล้วก็คือ คือเก่าทุกคน อี
ว้าว
งามงาม
ว้า
สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยทุกคนอยู่นี่ นี่
โอ
อยู่เทิงก็มีอีกเราเห็นเห็นไว้หลาย
้ แม่น
หลายหลายกอเลยหลายต้นเลยเขาสิเก็บเห็ดนี่ครับมือนี้เขาเอาเป่ามาเลยตั้งใจมาเก็บเห็ดโดยเฉพาะเนาะ
<laughs>
นี่ งามๆเลยเห็ดใบ นะ
โอ
โอ้ยคัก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 
้
เก็บก่อนเด้อ
มื้อนี้เก็บเพลินสุดแหละ
อืม
หลายแฮง
มื้อนี้เราตั้งใจมาเก็บเห็ดโดยเฉพาะเนาะ
แม่น
เพราะว่ามื้อวานเราเห็นแล้วมันแบบ มื้อนี้ชาวบ้านก็น่าจะมีหลายคนมาเก็บอยู่เนาะแต่ว่า ไปคนละทิศคนละทางเนาะเพราะว่ามันมีพื้นที่มันหลายนะทุกคน
น่ะอืม ทางหลังนั่นแม่นตัวเฮ็ดหมดเลยสีขาวๆนี่
อ๋อโอ้สะอ่อนแห้ง อืม
ตัดงามๆเลย
งาม
มื้อวานดึงบ่ได้ก็เลยเอาคัตเตอร์มาตัดเอา
แล้วก็ อืม แล้วก็ซื้อให้อาม่าเอาไปขายอยู่ตลาดเนาะ
แม่น หลายแฮงจนกินบ่หมดเลย
อืม อืม เอาไปแบ่งพี่แบ่งน้องกินแล้วก็
อืมที่เหลือก็ขาย
เออแบ่งไข่นำ มีคนมาทุกคนมิดมิด
<laughs>
เขาต้องบอกให้เขาหูเดี๋ยวเขาสิมาญาติเก็บเนาะ
เพราะว่าเราเห็นไว้หมดแล้วนี่
อันนี้เขาจับจ่องวันละเด้อพื้นที่นี้เด้อ เดี๋ยวเขามาเขาก็สิบอกเนาะว่าเขาจับจ่องวันละเด้อพื้นที่นี้เด้อเขาเห็นหมดแล้วสิ
ทางนู้นมีตัวอันนั้นนี่ ตัวน้อย เก็บมือตัวน้อยหันเอากลับไปแกงกินแซ่บ มื้อคืนนี่แกงกินแซ่บสุดเลย ว้าว ยังอีกหลาย
เก็บไปชาวบ้านจะมาแล้วทุกคน ชาวบ้านจะมากันแล้วเขาต้องเก็บไว้เดี๋ยวชาวบ้านเขาไปเก็บหมดเนาะอยู่หลุมมัน
อยู่เทิงนี่หลายสุดเลยเนาะ
มีคนมา
ไปอยู่เทิงก่อนไป เดี๋ยวเขาอันนั้นไปนี่บ่ได้เลย ลาตาโพจิมา ลาตาโพอยู่โอแม่นี่ย้ำไม่เลย
เก็บไปแล้ว
งาชอลาน่ะ จือจีอ่ะ
บอกเขาก็บอกเขาว่าเขาเห็นก่อนดู เขาจะให้เก็บไปนะพื้นที่นี้เขา เขาคุมแล้ว เพราะว่าเขาเห็นแล้ว
ที่ มิโนดูนี่แม่ฮูน่าโอแม่นี่ ที่กาแต่ ที่กาอีจีจีโอแม่นี่ย้ำไม่เลย งาโมเส
เก็บ
โมจีทางอ่ะ
เก็บไปตามลำดับทุกคน ค่อยๆไป
เดี๋ยวข้ามไปทางพุ่นกัน อย่า นี่ลายแห้ง
อืม งาม อันนี้มันมันตัวใหญ่อยู่เนาะแต่ว่ามันตักแดดแล้วก็มันมันแห้ง
แม่น
มันแห้งมันก็เลยกดเราสามารถไปแช่น้ำแล้วก็ให้มันใหญ่ฟูขึ้นแล้วก็ ไปแกงกินเนาะ ดีเลยอันนี้เราไม่ได้ตักเลย
แค่ตรงนี้มีอีกอันหนึ่ง
นี่จุดนี้แห้งหมดแล้ว
อืม
แห้งกรอบหมดเราไปแช่ได้แล้วนี่นะนี่ เก็บตัวนี้ได้มันบ่หักละ โอ้ มึงครับครับ
หน่อยแห้ง หยิบ เมื่อกี้มานี่ป้าตกใจสุดเลยเพราะว่า
เร็วเร็วเร็ว
หลายแท้หลายวันเนาะ
อืม
หรือทางนั้นก็มีอีก
อืม
อืม แดดร้อนๆเลย
อืม เว้ย
ชิจูเด้อ อือ ของแซ่บ
เยอะเยอะ
ใส่เลยมา ไปทางคุณต่อ อยู่เทิงหันหลายแท้หลายว่าเลย โอเค ไปอยู่เทิงก่อน เป็นกองเลย ว้าว
สวรรค์สวรรค์
<laughs> อันนี้แหละ อันนี้แหละของแท้
ของแท้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้
โอ้
โอ้ โอ้
โอ
<laughs> เบิ่งมาทางนี้ด้วย
้
ดูโคตรลายเลย
แถวแถว
ลายใช่ลายวะเออ
มีคนขึ้นมา
หนึ่งสองสาม เต้อยู่นี่ตัวสีขาวก็ได้ไหม
อืม โอเคเริ่มเก็บกันเลย
ว้าว
ให้เบิ่งให้เบิ่งดีๆดู
ถ่ายเบิ่งฟ้าให้เราใกล้ๆเลย
สะอ่อนแห้งทุกคน
เป็นกล้องเลยจ้า ลายแฮะ
ป๊าดโธ่
ความงามนะ โอ้
เอาเราสิเริ่มเก็บกันก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวชาวบ้านเขา
อยู่อยู่ลุ่มก็ยังมีอยู่เนาะ
เดี๋ยวชาวบ้านเขาสิมายัดเก็บ
อืม ป๊าดลายแฮงจุง ค่อยๆเก็บไป
มาแล้วมีเสียง อ๋อชาวบ้านเขามาส่งงัว
<laughs>
ได้ยินเสียงเขาเอิ้นงัวอยู่
ถ้าว่ามาหลายคนนี่เนาะ
แต่ว่าชาวบ้านเขาก็มาส่งงัวแล้วก็เก็บเห็ดไปพร้อมกันเลยเนาะ
แม่
คือกับมือวานเขาเก็บให้
แต่ว่าเขาเจ้าบ่มาเห็นอันนี้ก่อนเขามาเห็นก่อน <laughs>
มัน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 
ให้มาเบิ่งคลิปนี้ไหม <laughs> สะออนซะแหละ
เดี๋ยวนี้ชาวบ้านเขายัง บ่ค่อยมีเวลานะทุกคนมันเป็นยามเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนาะ
คนหลายเลย
แต่ว่ามื้อนี้บ่ดีไปเฮ็ดไร่ มีอ่าชาวบ้านบางบาง บางกลุ่มเนาะมาอยู่แต่ว่าเขาไปอีกไร่เนาะ มันมี
อัน มีหลายไห้เลยอยู่นี่นะ
อืม มันมีหลายไร่นะทุกคน เก็บงามๆคันบ่เก็บงามๆแล้วแม่นคันว่าเฮ็ดเล่นแล้วแม่นเดี๋ยวเขาบ่ซื้อเนาะ
<laughs> ต้องเก็บงามๆเลย
อืม
แล้วบ่บ่ให้มันซ้ำ
ใจเย็นๆ
ค่อยๆเก็บเก็บเก็บ กำลังแซ่บๆเลยเดี๋ยวนี้
เห็นมีดบนตัดกูตัดบ่
อืม
เก็บงามๆให้เขาเบิ่ง <laughs> เบิ่งนำกันเด้อ สะออนเฮ็ดแฮง สุดยอดสุดยอด โอ้บ่อยากสิเว้าเนาะความสะอ่อนแฮง
มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้เก็บจนเจ็บนิ้วเลยแหละ
ปานว่าเราปลูกไว้เลย หือ
<laughs> เก็บจนเจ็บนิ้วเลย
อืมบ่เขามีมีดคัตเตอร์บ่เป็นหยัง
ก็นั่นแหละกรีดไปกรีดมากรีดไปกรีด
โอ้ยงามแฮงทุกคนเอ้ย
อืม
สะออนสะออน
งามอีหลีเด้อนี่
ของแท้เด้อของแท้เด้อ
มื้อนี้เราสิเก็บจนค่ำเลยเนาะ
อืม เก็บเต็มเป๋านี่เลย
แม่น ถ้าว่าบ่อนนี้หมดก็ไปต่อบ่อนใหม่อีก
อืม ฤดูเก็บเห็ดเด้อทุกคนเด้ออย่าลืมไปหาเก็บนำกันเด้อ บ่ว่าสิเป็นเห็ดอ่า แต่ว่าเห็ดเห็ดไฮโตโตแซ่บๆ โตอีกแบบหนึ่งหั่นยังบ่ออกเทื่อเนาะเพราะว่า อ่าชาวบ้านเขาหากะกำลังสิจุดไฮตอนนี้เนาะ
แม่น ฝนยังบ่ตกเทื่อก็เลยบ่ออก
อืม แล้วก็เป็นในฤดูที่จุดไห่ใหม่ๆเนาะแต่ว่าอันนี้เห็ดอันนี้เนาะเห็ดใบเห็ดเขานี้สามารถไปเก็บอยู่ไหเก่าได้เนาะไหเก่ามีแน่นอนไหเก่าของปีกายปีก่อนนะ
มีต้นไม้ใหญ่ล้มอยู่ไสก็คือมีอยู่หั้นเลย
อืม
ไม้เก่าไม้แห้ง
โดยเฉพาะแมนอยู่ต้นอยู่ต้นอันต้นไม้ต้นไม้เกาลัด
แม่นมีหลายเลยแหละ
ต้นไม้เกาลัดขึ้นดี
แถวนี้คือแบบมีต้นไม้เก่าหลากหลายแฮง
อืมหลังจากเขาหามาหน่อยหนึ่งแล้วเนาะ ตอนนี้คือเวลาเที่ยงตรงเนาะ เวลากลางเว้นเนาะประมาณสิบสองโมงปลายนี่แหละ ตอนนี้รู้สึกว่าหิวข้าวแห้งเนาะเขาออกมาอยู่อ่าตุบอยู่เถียงสวนเถียงไฮของเขาเนาะ ออกมาหมกเห็ดกินนี่ อันนี้กำลังซิมกเด้อ
เบิ่งเห็ด
เขาเอาเพชรมูลทรายเนาะ เอาเพชรมูลทรายคัก
อืม
ๆจั่วเลยจั่วเลยอืมเดี๋ยวเราซิมกกันเนาะนี่ผลงานของเฮามื้อนี้เฮาเซเบิ่งเดียวนี่อันนี้
หลายกว่าเมื่อวาน
อืมหลายของดีของดีอ่าอะไรนั่นเนี่ยมันไว้จะเนี่ยเดี๋ยวมันสิอบหนาวเนาะแล้วก็เฮาซิมกตัวนี้กิน
แม่น ห่อหนาๆเลย
ไปจุดมาหรอ
อืมมาปับชูชูปับชูชูปะคุจิ
ฉันก็พับเอา
เออพับอันนี้ก็ใส่หมดเลยห่อหนาๆแล้วก็พับเป็นอยู่ว่ะระดับตามน้ำใส่หลายๆอันตู้ทางลงก็ใส่เดี๋ยวใหม่ออก
โอเคเดี๋ยวเจอกันทุกคนเดี๋ยวซุกมาแล้วหน้าตาน่ากินสุดเลยเขาจั่ว
<laughs> ตรงว่ามาถ่ายกินข้าว
<laughs> งัวมาทากินข้าว
มากินมากินอันนี้แม่นตูบอยู่ไฮ
อืม
ไฮเก่าเด้อมุกไว้แบบนี้เลย ค่อยๆนะจ๊ะ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย แกะออกน้อยนึงแล้วก็เอาขึ้นมาเลย
คิดว่าน่าจะสุกแล้ว หิวข้าวอดบ่ไหว
มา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  ว้า
อืม
ว
โอ้ไม่ต้องไรสั่นอยู่ ไหนโอ้โห
โอ้ เหลืองๆเลย หอมสุด นี่ พระเจ้า นี่นี่นี่โอ้ว้าว
อายจ้ะ
ไม้หน่อยหนึ่ง
แบบนี้พอดีแซ่บ อืม
หมกเห็ดแซ่บๆ โอ้ขยับไปขยับมา ตัวเองกินวะ แซ่บไหม
สุดยอด
คือสินเลยตอกตอกตอกมีเสียงตอกตอกตอก
กินข้าวกันเด้อ กินเลย กินเลย
ลาไปก่อน